ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่อยู่ทางบ้านวันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการนานาพยากรณ์นะคะสำหรับวันศุกร์นี้เป็นศุกร์ที่ 18 นะคะธันวาคมนะคะใกล้สิ้นปี
18 ธันวาพุทธศักราช 2552
52 ปีหน้าก็ 53 แล้ว
ครับปีต่อไปก็54ต่อไปก็55
วัน ค่ะ วันนี้เรามาอย่างเหน็ดเหนื่อยมากอาจารย์เพิ่งมาจาก ดู
งานเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับ
ค่ะ ไปพยากรณ์ดูดวงเป็นการกุศลนะคะ ในงานเพื่อนพึ่งพายามยากที่ตำหนักวังสวนกุหลาบนะคะ ตอนนี้ทีมงานของอาจารย์สะพานเดินเรือพร้อมลูกศิษย์ก็ยังดูดวงอยู่นะคะเราติดตัวมา
ครับตอนนี้ก็ยังดูกันอย่างเมามันนะฮะ
ค่ะ ถึง4 ทุ่มเลยค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าสนใจอยากจะดูกับอาจารย์สะพานเดินเรือตัวเป็นๆส่วนใหญ่มันจะมาดูกับอาจารย์สะพานเดินเรือ
ก็ ดูกับคนอื่นก็ได้โหดูอาจารย์ยักษ์เหนื่อยมาก 3 วันนี่ผมรับศึกหนักตลอดนะครับก็มาดูกันเยอะพอสมควรก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อการกุศลและการแฟนคลับนะครับทั้งทางบ้านทางเน็ตนะครับทางมัตยักษ์
ค่ะ ค่ะ
.net 1นะครับแล้วก็ทาง
ค่ะ
TCNN ของเรานะครับก็ไปนะครับไปได้รับการตรวจดวงชะตาเพื่อนำ
ค่ะ
รายได้ทั้งหมดนะครับเพื่อทูลเกล้าถวายเพื่อนเพื่อนทุกยามยาก
ค่ะ
เช่นตอนอย่างนี้ภาคใต้น้ำท่วมนะครับ
ถุงยางชีพ
เราก็เอาไปให้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามูลนิธิเพื่อนพึ่งพายยามยากนี้เป็นมูลนิธิที่แบบว่าเพื่อช่วยเหลือคนยากคนจนหรือไม่ใช่คนยากคนจนเขาเรียกคนตกทุกข์ได้ยากนะครับเป็นลักษณะเหมือนกับว่าประสบภัยไม่ว่าจะเป็นภัยทางน้ำภัยทางอากาศหรือว่าภัยทางเขาเรียกว่าทางไฟก็ได้เหมือนกับถ้าเกิดพูดง่ายว่าถ้ามีความทุกข์ที่ไหน
ค่ะ นะคะ ค่ะผู้ประสบภัย ค่ะ
ถุงยางชีพก็ไปที่นั่น
ที่ดันบินไปเลยอาจารย์
นะ ก็บรรทุกเครื่องบินเลยส่งอากาศไปนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็ยังมีอีก2วันนะคะคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์แต่ว่าทีมงานของอาจารย์สะพานเดินเรือหรือชมรมโชติศาสตร์พยากรณ์ของท่านอาจารย์สะพานเดินเรือนี้จะไปวันอาทิตย์ที่
อีกวัน 10 20เป็นวันสุดท้ายนะครับ
20 วันสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ไปก็ไม่ควรพลาดนะคะอีก2วันแล้ววันที่20เป็นวันของเรานะคะ
ครับก็นำทีมงานไปกันเยอะวันนั้นนะครับเพื่อจะไปรับตรวจดวงชะตานะครับ
นะคะ ค่ะและจบงานนี้ไปที่ไหนต่อคะอาจารย์
ไม่อยากไปอยากนอนนะ
ค่ะจบงานนี้ก็เดือนมกราคมเราก็จะไปต่อที่วัดไซย้อยนะคะพิธี
วัดสยย้อยอยู่ที่ไหน
จังหวัดแพร่ค่ะอำเภอ
จังหวัดแพร่เหรอ
เด่นชัยค่ะ
อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
ค่ะถ้าพูดถึงวัดไซย้อยนึกถึงพระครูบาชัยยะมงคลนะคะท่านพระครูที่มีความขมังเวทและมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความเมตตาจิต
นะ
สูงนะคะโดยเฉพาะเรื่องสืบชะตาล้านนาโดย
เนี่ย
ตั้งเทียนนะคะวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 นะคะจะมีงานไหว้ครูนะคะที่นั่นโดยวันที่ 15 เนี่ยทางทีมงานพยากรณ์ของอาจารย์สะพานเดินเรือนะคะจะไปพยากรณ์ให้ผู้ชมที่อยู่จังหวัดแพร่นะคะที่เด่นชัยนะคะนำรายได้ถวายวัดนะคะทำบุญร่วมกันนะคะ
เหรอ
ค่ะแล้วก็วันที่
โอเค
15 นี้ก็ยังมีพิธี สืบชะตานะคะแบบล้านนาไทยซึ่งจัดใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นพิธีที่ขลังที่สุดนะคะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสนใจที่จะไปร่วมกับงานกับเรานะคะก็ติดต่อได้นะคะ
ติดต่อที่ไหนอ่ะ
ก็ไปที่มาสเตอร์ยักษ์นะคะ
อ๋อมัตยักษ์ .net หรือไปที่นู่นก็ได้เพื่อนพึ่งภัยยามยากวันอาทิตย์
.net นะคะ ไปลงหาโทรกิ้งก้างได้ตามเบอร์
แต่ตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าทีมงานนักพยากรณ์ที่อยู่เพื่อนพึ่งภัยยามยากตอนนี้นะครับขนไปเต็มอัตราศึกตอนนี้รถ2
นะคะ ค่ะ
คันเต็มเหยียดเกียรติเมืองตรังแล้ว
ก็ให้ ท่านพระครูหาคนมาดูดวงเยอะๆนะคะเราจะได้นำรายได้เข้าวัดเยอะๆนะคะส่วนวันที่16จะมีพิธีบวงสรวงแล้วก็อาบน้ำว่านก็คือกวนน้ำว่านแล้วก็
ครับผมก็ครับยังไงก็ ครับ ครับ ไปกวนมันทำไมมันก็อยู่ดีแล้วไปแย่มัน
คือปลุกเสกอาจารย์
อ๋อนึกว่าไปกวนนะมันตื่น
ค่ะ ค่ะถ้าอยากรู้รายละเอียดต้องเข้าไป masteryak.net นะคะไปเว็บไซต์ของพระครูบาชัยมงคลก็ได้นะคะจะพบรายละเอียดที่นั่นนะคะถึงวันที่17เลยนะคะส่วนต่อไปก็จะเป็นมีต่อไหมคะอาจารย์
ครับ ก็ได้ครับ ไม่ก็คืองานของครูบานะครับตอนที่เราไปเนี่ยเราจะนำลูกทีมนะครับลูกศิษย์เนี่ยไปปฏิบัติธรรมกันที่นั่นด้วยนะครับก็คือจะพาไปนั่งสมาธินะครับผมก็ถามครูบาตรงนั้นมีอะไรไหมว่ามีที่ปฏิบัติไหมครูบาบอกมีเลยไป2
ค่ะ ค่ะ
กิโลเป็นที่ปฏิบัติที่เงียบประมาณนั้นน่ะจะให้อาจารย์ยักษ์เนี่ยพาลูกศิษย์ไปนั่งที่นั่นแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะกลับวัดบอกว่าอาจารย์ทิ้งอย่างนี้เหรอเขาบอก
3 กิโลค่ะ ค่ะ ปล่อยเลยกัน ปล่อยให้ฝึกจิตค่ะอาจารย์
อาจารย์บอกว่าไปอยู่ตรงนั้นแหละฝึกจิตเป็นอาจารย์ยักษ์ที่อย่างกลัวอะไรผมบอกกลัวผีอะดิถามไป อาจารย์ยักษ์กลัวผีอ่ะ
อ้าว อยากเจอผีก็ต้องสู้กับผีค่ะอาจารย์นะคะ
นั่นก็ไปก็กล่าวว่าพอดีว่าครูบาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไปแล้วไม่ค่อยมีเวลาผมบอกผมก็ไปตอนอาจารย์มีเวลาสิจะได้ไปไม่เป็นไรลูกศิษย์ไปหลายคนเราก็จะตั้งเต็นท์ล้อมรอบ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ยักษ์อยู่กลางเนี่ยเพื่อความคล่องตัวจะได้ดูได้ทั่วถึง
เพราะครูบาอยู่ไหนก็ปักอยู่ตรงนั้นเลย
นะครับอันนี้ก็คือว่าเราจะไปนู่นแล้วก็หารายได้อย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทางเหนือทางเขตเหนือทั้งหมดนะครับไปร่วมงาน
ค่ะ ค่ะแถวเด่นชัยนะคะ
ซึ่งปีนึงจะมีครั้งหนึ่ง
งานพิธีนี้ใหญ่มากๆอาจารย์แบบล้านนาจริงๆสืบชะตาจริงๆอาจารย์
ครับใหญ่ครับลูกศิษย์นะครับ เคยไปเหรอร้านนางจริง
นะคะ เอาก็อาจารย์
เพราะจะได้เห็นว่าเห็นในรูปของวิดีโอเก่านะครับที่ทำไว้นะครับเพราะนั้นไปเป็นการสืบชะตาด้วยแล้วก็มีการสะเดาะเคราะห์อะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ ไม่ต้องไปเพียงแต่บอกว่าเป็นของครูบาชัยมงคลนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะลูกศิษย์ลูกหาทั่ว
ครับ
รอบบ้านผ่านเมืองทั่วประเทศเนี่ยรู้จักดีค่ะว่าท่านอาจารย์เก่งเรื่องไหน
ครับแล้วต่อไปปุ๊บทีนี้ เขาก็ทางวัดก็เชิญผมเนี่ยแหละอาจารย์สภาเนรีเนี่ย
เชิญอาจารย์ยักษ์ค่ะค่ะ
ไปทำพิธีบวงสรวงด้วย
ค่ะกล่าวโองการ
นะครับบวงสรวง ครับอ่านโองการอ่านบวงสรวงแล้วก็
ค่ะ
พระอาจารย์จะนั่งในกระทะน้ำมนต์ให้อาจารย์ยักษ์เนี่ยกวนน้ำมัน
ไม่ใช่นั่งค่ะคือกวนน้ำว่านน้ำมันเดือดๆแล้วก็ท่านก็ลงไปนั่งเลยใช่ไหมคะ
นั่งอยู่ในนั้นเลย นั่ง
โอ้อาจารย์
นั่นก็จะเอามือคนกวดอย่างเงี้ยแล้วก็เอาน้ำมนต์สลัดใส่คนชมมันนะก็คือน้ำมันร้อนแต่มันไม่นะ
น้ำว่านนี่มีอะไรคะอาจารย์ความ
โอ้ย 108ไงเขาเรียกว่า
มีว่านนานาชนิดใช่ไหมคะอาจารย์แล้วเสกด้วยพุทธคุณใช่ไหมคะแล้วก็คาถา
108 ผสม นั่นนะ ก็ไปดูที่ว่าครูบาเนี่ยเอามือจุ่มไปในน้ำมันร้อนๆได้ยังไงเนาะ
ค่ะ ค่ะแต่คนนั่งไม่ร้อนนะคะแต่คนกวนท่านอาจารย์สะพานเรือร้อน
นะครับอันนี้กำลัง นะ
ค่ะ
ผมไม่ร้อนแล้วเพราะผมมีรังสีส่องไม่ร้อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ค่ะ
หลังจากนั้นยังมีอีก
ค่ะวันที่17มกราค่ะ
วัน 17เหมือนกันผมอยู่ที่วัดสายย้อยอาจารย์หัตถาเลขจิตอยู่ที่
ค่ะยังไม่กลับ วัดตนุจังหวัดอยุธยาค่ะกับอาจารย์เปียกนะคะทำพิธีอะไรคะ
วัดตนุ ครับโน่นเปียกปากน้ำซึ่งทำพิธีพุทธาภิเษก
ค่ะ
ถ้าหากผมไม่ติดตรงนี้ผมก็อยู่ที่นี่แหละตอนนี้ก็เลยแยกกันนะท่านใดจะไปหาเจออาจารย์หัตถากับอาจารย์เปียกก็ต้องอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
ค่ะ อาจารย์เปียกไปที่นั่นนะคะ ค่ะ
ถ้าหากว่าจะเจออาจารย์ยักษ์หรือสะพานเรือก็ต้องเจอที่นู่น แคว้นลานนาล้านนา
ล้านนา ค่ะวัดไซย้อย
เก่ากว่าอีกเก่าอีกล้านนาไปนู่นเลยนะครับคนโบราณ
<laughs> เดินสายกันน่าดูนะคะทำบุญทำกุศลนะคะค่ะท่านผู้ชมทางบ้านที่ชอบเรื่องการปฏิบัติธรรมก็โทรกิ้งก้างมาได้นะคะร่วมไปกับทีมงานของเราได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนดวงหรือว่ามาดูดวงร่วมปฏิบัติธรรมเรายินดีค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
นะครับ เอาไปสร้างวัดสร้างอะไรไปที่นะมัตยักษ์
ค่ะ
.net หรือเบอร์โทรศัพท์ของผมก็ได้นะครับที่ขึ้นมาเมื่อนี้เห็นอาจารย์หัตถาออกรายการก่อนเรานะโอ้โหอะไรเศร้าปานนั้นอาจารย์บอกจะไปแล้วนะจ๊ะเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ของอาจารย์ยักษ์ยังเหลืออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ยังค่ะ หนึ่งสัปดาห์ค่ะสัปดาห์หน้าอีกสัปดาห์นะคะบางท่าน
สัปดาห์หน้านะครับ อุตส่าห์จะชวนอาจารย์หัตถาบอกอย่าเพิ่งไป ไปออกรายการก่อนก็บอกไปเชียงใหม่แล้วเจ้า
ไปเชียงใหม่แล้วใช่ไหมคะบินไปแล้วค่ะ
แล้วผมก็เลยอยู่กับอาจารย์เอกนันท์
อาจารย์เอกนันท์ค่ะค่ะ
นะครับแต่อาจารย์เจ้าปากน้ำยังอยู่ยังเลื่อนมาวันดีคืนดีเราก็จะมาจ้าเอ๋กับอาจารย์เจ้าปากน้ำด้วยออกรายการด้วยขอแจมสักคนหนึ่งเพื่อความคล่องตัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูรายการนี้นะครับหรือคิดถึงอะไรก็เข้าไปเลยมัตยักษ์ .net ไปทราบรายละเอียดได้นะครับผมก็ไม่ไปไหนแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ทางสถานีไหนท่านใดเมตตาเอาอาจารย์ยักษ์ไปด้วยอาจารย์ยักษ์ก็ไปทุกงานเนี่ยครับผมเป็นคนแบบมีแต่ใครอยากจะดึงไปก็ไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอะไรการกุศลหรืออะไรเนี่ยอาจารย์ยักษ์ไป
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะยินดีจะช่วยค่ะนะคะเพราะเราทำงานเป็นทีมค่ะ
ครับยินดีนะครับ หลาย ครับเป็นทีมนะแต่ตอนนี้ทีมบอกอาจารย์ดูแต่ฟรีหมอดูไม่มีอะไรกินแล้วไม่เป็นไรปีนึงเราทำสักครั้งสองครั้งไม่เป็นอะไรนะครับ
ค่ะ ทำบุญค่ะ แต่ปีที่ผ่านมาทำหลายๆครั้งนะคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นการทำความดีไม่หายไปจากไหน
แต่เราก็ได้สปอนเซอร์นะคะอาจารย์นะคะคุณปรารถนาทางบ้านนะคะค่ะช่วยสปอนเซอร์เรื่องเสื้อผ้าของทีมงานเรา
เสื้ออยู่ข้างในนี่เลยจะโชว์ก็ใช่ที่
นะคะ แล้วก็
ได้ช่วย
ค่าอาหารนะคะให้เราทานแต่ละวัน
ให้กับนักพยากรณ์ที่ไปดูงานเพิ่งพยายามยาก
ค่ะ ค่ะเพราะเราไม่หักค่าใช้จ่ายใดเราทูลเกล้าถวายหมดนะคะเราก็มีสปอนเซอร์นะคะณที่นี้ก็ทีมงานของเราก็ขอบคุณคุณปรารถนาด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้ทีมงานของเรานะคะค่ะต่อไปค่ะ
ครับเราให้หมดเลย เราก็อยากจะหาสปอนเซอร์เยอะๆจะได้
ท่านผู้ใด มีความประสงค์ที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมงานของเราในงานการกุศลต่างๆโทรเข้ามาได้นะคะ
ช่วย
0815147189 นะคะอาจารย์สะพานเดินเรือนะคะอีกครั้งนึงค่ะ
ไม่ใช่ขึ้นบนกระดานโน่น
อันนี้เบอร์นี้ค่ะและอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ส่วนตัวนะคะ
เอาเบอร์ดูดีกว่า
0815147189 89 นะคะ แล้วก็ชมรมของเราก็จะอยู่ที่
ไม่เอาโทรเบอร์นี้อาจารย์ไม่ค่อยรับเอาเบอร์นี้ดีกว่า
ซอยลาซานนะคะ ซอยลาซานนะคะสุขุมวิท103สุขุมวิท105นะคะ
สุขุมวิท 105
ค่ะถ้ามีอะไรก็แวะเวียนไปหาเราที่นั่นได้หลังจากถ้าเราไม่ได้ทำรายการ
ไม่ได้ทำ
นะคะค่ะไปดูดวงที่นั่นได้นะคะยินดี
ไปเรียนก็ได้ดูดวงก็ได้ถ้ามีปัญหาหาอาจารย์ยักษ์ทางนี้ไม่ได้ไปที่masteryak.net
ค่ะ
ยังไงก็เจอหมอดูหัวล้านคนนี้อยู่ในเว็บไปแหละยังตอบปัญหาให้กับทางบ้านในทางผู้ชมที่มีปัญหาอะไรหลายอย่างมีอะไรอยากจะติจะชมเอาเข้าไปได้เลยอาจารย์
ไป ค่ะ